ทุกเชา้าเราก็สวดเราก็สาธยายนะเกี่ยวกับเรื่องความจริงของชีวิตก็เป็นความจริงที่เราไม่ค่อยอยากจะได้ยินเท่าไหร่ความแก่ก็เป็นทุกข์นะความป่วยความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์นะความตายก็เป็นทุกข์แต่ยังตบท้ายด้วยว่าเราทั้งหลายนะเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว เนี่ยแล้วก็ตามเนี่ยก็อยากจะให้เราตระหนักว่าแม้จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยนะหรือต้องตายเนี่ยไม่ทุกข์ก็ได้นะความแก่นะความเจ็บความป่วยความตายนี่นะมันเป็นความทุกข์มันเป็นความเสื่อมนะของกายแต่ว่า ใจเนี่ยไม่ทุกข์ก็ได้นะพระอระหันต์พระพุทธเจ้านะก็แก่นะป่วยแล้วก็ตายแต่ว่าจิตใจท่านนะเป็นปกติของแผ่วแล้วเราเนี่ยแม้เป็นปุถุชนเนี่ยก็สามารถจะเข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้ไม่มากก็น้อยกายทุกข์เนี่ยแต่ใจไม่ทุกข์นี่ทำได้นะแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอกายทุกปุ๊บเนี่ยใจมันทุกทันทีเลยไม่ว่าปวดเมื่อยไม่ว่าเหยียบกรวดหินโดนหนามทิ่มนะหรือเข็มแทงคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักนะว่าไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทุกข์กายนะมันมีความทุกข์ใจด้วยไปเข้าใจว่าโอ้ยมันเป็นความทุกข์กายล้วนๆไม่จริงเลยจริงๆมันทุกข์กายแค่ หนึ่งในสามนะไอ้ที่ว่าทุกๆกอนเนยอีกสองในสามเนี่ยคือความทุกข์ใจหรืออาจจะมากกว่านนั้นก็ได้แต่เพราะคนเราเนี่ยไม่ค่อยได้มาสังเกตจิตใจของตัวก็เลยไปเข้าใจว่าไอ้ความทุกความเจ็บความปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของกายล้วนๆต่อเมื่อได้กลับมาสังเกตจิตใจของตัว แล้วก็รู้จักวางใจให้เป็นก็จะพบว่าความทุกข์มันหายไปเยอะเลยเพราะว่าการที่กลับมาดูใจสังเกตจิตใจของตัวละวางใจให้ถูกเนี่ยมันช่วยทำให้ใจไม่ทุกข์พอความทุกข์ใจหายไปเนี่ยไอ้ที่เหลือคือความทุกข์กายซึ่งเล็กน้อยหนึ่งในสามหรืออาจจะหนึ่งในสิบด้วยซ้ำ คนที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่มันมีทุกขเวทนาแต่ว่าพอเขาวางใจถูกวางใจเป็นนะก็อยู่กับความเจ็บความปวดได้เคยพาคนไปเดินนะเท้าเปล่าแล้วก็มีกรวดมีหินนะมีทางที่ขุกขระกรวดหินมันก็คม เดินก็เจ็บนะเราก็าบอกว่าเจ็บเท้าเจ็บเท้าที่จริงไอ้เจ็บเท้าเนี่ยนิดเดียวไอ้ที่เจ็บมากกว่าคือเจ็บที่ใจใจมันเป็นทุกข์แต่พอให้เขาลองกลับมาดูใจสังเกตใจนะเวลามันเกิดอาการวอยวายตีโพยตีพายหรือเกิดความกลัวขึ้นมาเวลาจะเหยียบหินเหยียบกรวดที่อยู่ข้างหน้า ก็คือเขามีสตินั่นแหละมาดูใจธรรมชาติของใจเนี่ยพอมันอารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าความกลัวความรู้สึกผักใสหรือโทสะพอมันถูกรู้ถูกเห็นด้วยสติมันก็จะสงบหลายคนก็บอกว่า,วา,วาพอพอมีสติมาดูใจเนี่ยนะไอ้ความปวดนี่มันเป็นเรื่องที่ทุเราเป็นเรื่องที่ทนได้มันทุเราลงไปเยอะเลย มีอาจารย์คนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเนี่ยเขบอกโอ้มันว่างเลยนะมันเบาเลยมันโล่งเลยขณะที่เดินนะนะตั้งที่เท้ายังเจ็บอยู่นะแต่ที่เขาบอกว่าโล่งเนี่ยก็ค,คือโล่งที่ใจซึ่งก็มีผลทําให้ความเจ็บความปวดมันทุเลาคือถ้าไม่มองมาไม่มาดูใจก็จะไม่รู้นะไอ้ที่ปวดเนี่ยไม่ใช่ปวดเท้าไอ้ที่ปวดนี่คือปวดที่ใจนะ แต่พอมีสติเข้ามาดูเนี่ยโอ้มันหายจริงๆแล้วปวดเท้าเนี่ยทนไหวนะแต่ที่มันมีความรู้สึกอันหนึ่งที่ซ้อนขึ้นมามันไม่ใช่ความปวดที่เท้าแต่มันมีความรู้สึกว่ากูปวดกูปวดไอความสกูปวดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นที่ใจปวดกายไม่เท่าไหร่แต่กูปวดเนี่ยมันหนัก ความแก่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่เพราะว่ากูแก่นกูเจ็บหรือแม้ะทั่งกูตายหรือกูกำลังจะตายเนี่ยมันทำให้เกิดความทุกข์ใจมากเลยไอ้ความทุกข์ใจเนี่ยมันโดยแล้วแต่มีที่มาจากความรู้สึกปรุงขึ้นมาในใจว่ากูปวดกูเจ็บกูทุกข์นะกูสูญเสียไอ้ตัวกูเนี่ยสำคัญมากเลยมันเป็น มันเป็นรากง,ง้าแห่งความทุกข์ใจซึ่งมันยิ่งใหญ่หนักหนากว่าความทุกข์ทางกายเยอะที่บอกว่าความรู้สึกว่ากูปวดมันเป็นความปรุงแต่งเนี่ยมันเพราะว่าไอ้ตัวกูมันไม่มีมันไม่มีจริงนะแต่จิตมันปรุงขึ้นมาแล้วมันปรุงทุกครั้งที่มีความหลงทุกครั้งที่ไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัว เราอาจจะเคยได้ยินวลีหนึ่งนะที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านพูดอยู่บ่อยๆนะโดยเพาะในช่วงปลายๆช่วตของท่านก็คือคาว่าตายก่อนตายตายตัวแรกนี่หมายความว่าตัวกูตายเป็นคำแนะนำเป็นคำเป็นคสอนว่าให้ฝึกให้ฝึกปฏิบัติจนกระทั่งตัวกูมันตาย หรือผู้ให้ถูกก็คือจกนกระทั่งความยึดติดถือมั่นในตัวกูเนี่ยมันมันหมดไปมันดับไปทำให้ตัวกูมันตายหรือมันระงับดับไปก่อนที่จะหมดลมอาการทำเช่นนั้นแหละในทำให้ความตายเนี่ยมันไม่ไปไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่ามันจะมีแต่ความตายนะแต่ไม่มีผู้ตายอันนี้มันเป็น ความจริงที่ลึกซึ้งมากเลยนะมันมีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตายแต่เพราะว่าความหลงนะความหลงพื้นฐานก็คือการไม่รู้ความจริงไม่รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมันไม่มีมันไม่มีตัวกูมันไม่มีสิ่งที่เราอัตตาเพราะไม่รู้ความจริงนี่แหละนะจึงจึงปรุง หรือสร้างตัวโกขึ้นมาแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่หลงปรุงขึ้นมาฉั้นพอเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับกายเช่นเกิดทุกขเวทนาความปวดความเมื่อยแทนที่จะเห็นว่ามันเป็นกายที่ปวดที่เมื่อยก็ไปยึดมั่นสำคัญหมายว่าเนะี่ยกูปวดกูเมื่อยกูเจ็บ และตรงนี้แหละที่ทำให้ใจเป็นทุกขนะ์นะงั้นถ้าหากว่าไม่อยากจะไม่อยากจะต้องทุกข์ใจนะกับความจริงของชีวิตนะซึ่งไม่มีใครหนีพ้นก็คือว่าความแก่ความเจ็บความพัดพรากความตายเนะี่ยจะต้องกลับมานะที่ทำให้ให้การปรุงแต่งนะตัวกูเนี่ยมันยุติ ัวกูและของกูด้วยนีความสูญเสียทั้งหลายเนี่ยนี่ที่มันทำให้ทุกข์ใจเนี่ยมันไม่ใช่เพราะของหายไม่ใช่เพราะว่าเงินมันสูญนะแต่เพราะมันมีความไปยึดมันว่าเป็นของของเราเป็นเงินของเราคนที่ตายจากไปก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์จนกว่าเราไปยึดว่าเป็นเพื่อนของเราเป็นญาติของเรา เป็นลูกของเราเป็นพ่อของเรายึดว่าเป็นของเราเมื่อไหร่นี่นะมันจึงจะทุกเมื่อน,นั้นไม่ใช่ว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นจึงทุกข์แต่พอไปยึดว่าสิ่งที่สูญเสียนั้นเป็นของเรานีจึงทุกข์พยาบาลคนหนึ่งเขาเล่าว,ว่าเมื่อประมาณสักปีสีเนี่ยเขเป็นพยาบาลอยู่ที่ราชบุรี ปีนั้นเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุรถไฟไปชนกับรถโดยสารหรือถ้าผู้ถูกคือรถโดยสารเนี่ยไปชนกับรถไฟคนตายเยอะคนในรถโดยสารก็ตายเป็นสิบยี่สิบคนพยาบางวันนี้ตอนที่ยองข่าวก็จะก็แอบนึกในใจนะเออมันก็ดีเหมือนกันนะประชากรจะได้ลดลงบ้าง สองชั่วโมงต่อมาเนี่ยพอรู้ว่าคนตายในรถโดยสารนี่เป็นใครบ้างเนี่ยแคเข่าสุดเลยเพราะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหลานชายอันนี้มันสท้อเนเลยนะว่าความสูญเสียเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรอกแต่เพราะสูญเสียของเราต่างหากที่ทําให้ทุกข์และความที่ว่าเป็นของเราเนี่ยมันก็มันก็เป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะเพอจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ถ้าเป็นของเราเราก็บังคับได้ควบคุมได้แต่ว่าแม้แต่ร่างกายนี้เรายังควบคุมอะไรไม่ได้เลยได้แต่สร้างเหตุสร้างปัจจัยนแต่สั่งไม่ได้เช่นหิวบอกสั่งว่าอย่าหิวปวดหัวสั่งว่าอย่าปวดหัวปวดท้องปวดเมื่อยสั่งว่าอย่าปวดอย่าเมื่อยสั่งได้ไหมไม่ได้แม้แต่ใจเรายังสั่งไม่ได้หรือว่าอย่าฟุ้งซ่านอย่าคิดนะ จะนอนแล้วอย่าคิดนะหรือว่าจะทำงานแล้วนี่นะอย่าฟุ้งซ่านนะจะสร้างจังหวะแล้วเนี่ยจะปฏิบัติแล้วนี่สง,สงบสงบนะสั่งได้ไหมไม่ได้เราไม่รู้จะซ้ำ่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ารเราจะคิดอะไรคนที่บอกว่าเนี่ยฉันจะทําใจสงบอีกห้านาทีข้างหน้าฉันจะไม่คิดอะไรเนี่ยไม่มีใครทําได้เปิดปุ๊บเดียวโผล่มาแล้วความคิด ใจและใจนี่ไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราด้วยถามว่าตัวเราอยู่ไหนเนี่ยเอามือชี้เิเอาตัวเราอยู่ไหนทุกครั้งที่ชี้เนี่ยไม่ได้ชี้ตัวเรานะไอสิ่งที่ชี้เนี่ยคือหัวมั่งละ่ะแขนมั่งละลำตัวมั่งละ่ะหน้าอกบ้างละ่ะขามัางละ่ะเขาบ้างล่ะชี้ตัวไหนหาตัวชี้ตัวไม่เจอนะ ไม่ว่าเราชี้ตัวเนี่ยตัวเราอยู่ตรงไหนจะชีส้สิไอ้ที่ชี้นี่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยถ้าไม่ใช่หัวก็เป็นหน้าอกเป็นขาเป็นมือและที่ชี้เถามว่าหัวเนี่ยลองชี้หัวใช่เอาควาจริงเนี่ยไอ้ที่ชี้นี่คือขมับหรือจม,มูกหรือปากแม้คําว่าหัวเนี่ยนะมันก็ไม่มีนะชี้ไปที่มือใชเอาที่ชี้เนี่ยคือนิ้วขวานิ้วชี้นิ้วซ้าย อ่นิ้วชี้นิ้วกลางนี่ลองดูนะที่เราชีา้ไปมันจริงเนี่ยมันหาตัวหาตัวเราหาตัวกูไม่เจอนะมันคือศรีรษะนะมันคือหน้าอกมันคือท้องแล้วพอาจะชี้ว่าตรงไหนเป็นศรีรษะชี้ไปก็ขมับบ้างหัวบ้างจมูกบ้างแล้วชี้ไปที่หูเนี่ยนะมันก็เจอแต่ผิวหนังลองดูไปเถอะนะ ไปไปมาเนี่ยในสุดหาตัวกูไม่เจอแม้กระทั่งหาศีรษะหาหัวเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่มันก็มันแค่สมมุตินะมันเป็นคําสมมุติเวลาเราดูภาพนะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือภาพพิมพ์อะก็เห็นเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นต้นไม้บ้างแต่ดูให้ละเอียดนะมันเป็นแต่พิกเซลนั้นแหละ พิกเซลคือจุดนะจุดสีถ้าพิกเซลสีแดงมารวมกันเ,เราก็เรียกว่าดวงอาทิตย์นะหรือว่าถ้าพิกเซลเสีสีส้มมารวมกันเราก็เรียกว่าส้มนะมันเป็นคำสมมุตินะร่างกายเราเนี่ยถ้าถ้าพูดในทางในทางพุทธก็คือมันประกอบไปด้วยธาตุสนะีแล้วก็สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่รอบตัวเรามันก็ ธาตุสี่เหมือนกันไม่มากก็น้อยมีคือมีดินน้ำลมไฟเสาก็มีถ้ามารวมกันในในระดับหนึ่งก็เรียกว่าเสาวถ้ามารวมกันในอีกระดับหนึ่งก็เรียกว่าคนถ้ามารวมกันในอีกระดับหนึ่งก็เรียกว่าสัตว์อันนี้พูดแบบพูดแบบวิทยาศาสตร์สมัยก่อนถ้าสมัยใหม่ก็คือว่าเนี่ยทุกอย่างนี่ถ้าเจาะลึลงไปเนี่ยมันก็เป็นแค่เซลล์นั่นแหละเอามันแค่เป็นแค่อตอมนั่นแหละ หนึ่งอะตอมก็เรียกว่าไฮโดรเจนสองอะตอมก็เรียกฮีเลียมมันต่างกันแค่จำนวนนะเพราะนจะเอาข้อจริงเนี่ยมัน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 ไม่มีใครไม่มีคนอย่างที่เราสวนเมื่อวานเนี่ยไม่สามารถหาบุคคลได้ในปรมัติ์นะฟังดูก็ไม่เข้าใจนะหมายข้อในในความจริงขั้นปรมตถธรรมหรือความจริงขั้นสูงสุดเนี่ยมันไม่มีใครไม่มีคนไม่มีสัตว์ จะหาใครจะหาบุคคลในปรมัทไม่ได้เพราะว่าในความจริงที่เป็นขั้นสูงสุดมันไม่มีใครไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเขาทุกอย่างเป็นสักธร่มธาตุเป็นสักธร่มธาตุหรือถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์คือทุกอย่างก็รู้แล้วต่เป็นการรวมตัวของอะตอมทั้งทั้งสิ้นแล,แล้เราก็สมมติว่าเอออย่างเงี้ยถ้าหนึ่งอะตอมก็ ไฮโดรเจนสองอะตอมก็ฮีเลียมว่าไปเรื่อยนะถ้าเก้าสิบกว่าอะตอมก็อาวยูเรเนียมอันนี้คือชื่อโดยสมมุตินะแต่ว่าโดยโดยจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัตว์แต่ว่าอะตอมนะหรือถ้าพูดแบบแบบเพื่คือสัตว์แต่ว่าธรนั่นอย่าว่าอย่าว่าแต่ตัวเราเอางหาไม่เจอเลยแม้กรทั้งความเป็นคนสัตว์นะสิ่งของบุคคลเสาเยก็ไม่มีอันนี้เป็นความจริงขั้นปรมัานะ แต่ว่าพูดไปก็จะไกลนะเอาเป็นว่าเนี่ยไอ้ความเป็นตัวเราเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาความเป็นเราเป็นเขาตัวกูเนี่ยแล้วมันมันเป็นล่าเง่าของความทุกข์นะเพราะว่าอะไรเกิดขึ้นกับกายมันก็ไปยึดเป็นเราหรือคือยึดว่าเป็นกูนะมีความปวดเกิดขึ้นกับกายก็กูปวดมีความเมื่อยเกิดขึ้นที่กับกายก็กูเมื่อย งั้นถ้าไม่อยากทุกข์นะ่ก็ต้องฝึกนะพยาฝึกให้จกนกระทั่งมันจุดปรุงแต่งนะไอ้ตัวกูขึ้นมาซึ่งที่จริงมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะเกินเกินความสามารถของเราทุกครั้งที่เรามีสติทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวนะั่นแหละตัวกูมันก็จะหายไปทุกครั้งที่ความรู้สึกตัวเกิดขึ้นนะตัวกูก็ดับไป เพราะตอนนั้นมันไม่มีความหลงที่จะปรุงแต่งที่จะเป็นเชื้อให้เกิดตัวกูขึ้นมาให้ตัวกูมันถูกสร้างขึ้นมาหรือถูกปรุงแต่งขึ้นทุกครั้งที่เราหลงแต่พอไม่หลงเพราะมีสติเพราะมีความสึกตัวเนี่ยตัวกูมันก็ดับเวลาเดินอย่างมีสติเนี่ยนะมันไม่ใช่เราเดินมันไม่มีความสองคำเมาหมายว่าเราเดินนะมันเป็นแต่รูปที่เดินเวลาคิดนะ ถ้าไม่มีสติมันก็จะไปคิดว่าเนี่ยความคิดของเราเราเป็นผู้คิดแต่ถ้ามีสติเห็นนะดูมันก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่ความคิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสติเนี่ยมันเป็นรักวิธีนะเครื่องมือสลายตัวตนพอมีความปวดเกิดขึ้นที่เท้าเนะี่ยไม่มีสตินะก็จะรู้สึกแล้กูปวดกูเมื่อย พอมีสติปุ๊บเนี่ยมันเห็นแค่ความปวดเกิดขึ้นที่เท้าแต่มันไม,ม่มันไม่มีผู้ปวดนะนที่หลวงพ่อคำเขียนท่าบอกเนี่ยเห็นอยากเข้าไปเป็นเนี่ยคือนอนี้แหละนะข้อความนะสั้นๆนะที่เราเห็นทุกครั้งที่มาทำวัดที่หอไตรเนี่ยเห็นไม่เป็นก็คือเห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวดนะ เห็นความคิดไม่เป็นผู้คิดเห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธอันนี้แหละนะคือการสลายตัวตนนะทำให้ตัวกูมันหมดไปไม่ต้องร้อให้ถึงขั้นเป็นพระอรหันนะหรือพระพุเจ้าทุกขณะเนี่ยที่นั่งอยู่ตอนเนี้ยเราก็สามารถทำให้ไอ้ตัวกูมันดับไปได้ทุกครั้งที่มีสติแม้ว่าความทุก ยังเกิดขึ้นกับกายคือยังปวดยังเมื่อยนะแต่พอแต่มันจะไม่มีผู้ปวดผู้เมื่อยนะเมื่อเรามีสติเพราะสติทำหน้าที่เห็นช่วยให้ไม่เข้าไปเป็นนะคำนี้เนี่ยนะพยายามทำความเข้าใจให้ได้ด้วยการปฏิบัติไม่ใช่ด้วยคิดเอาคิดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจนะเห็นนะไม่เป็นแต่พอเราปฏิบัติก็จะเข้าใจนะอ๋อเห็น เห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวดเห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธตรงนี้แหละนะที่ทำให้ความปวดมันทำให้ใจทุกข์ไม่ได้ตรงนี้แหละที่ทำให้ความโกรธมันทำให้ใจทุกข์ไม่ได้ไอ้ที่จะทุกข์ใจเวลาโกรธนี่นะเพราะว่าไปยึดว่าเราโกรธนะมันมีความสํกสำคัญมากหมายว่าความโกรธเป็นของเราแต่พอเราเห็นนะ แค่เห็นความโกรธเนี่ยความเป็นผู้โกรธก็หมดไปความโกรธยังมีอยู่แต่ว่าพอมันไม่มีผู้โกรธเกิดขึ้นนะมันก็จะดับไปได้เร็วแต่ตอนที่ยังไม่ดับใจก็ไม่ทุกเหมือนก็มีกองไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเรายยงห่างเนี่ยกองไฟมันแรงแค่ไหนมันร้อนแค่ไหนเราก็ไม่ทุกไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่า เราอยู่ห่างกองไฟเราเป็นแค่ผู้เห็นแต่ส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่เห็นนะเขาไปเป็นเลยก็เหมือนกับว่าเขาไปอยู่กลางกองไฟมันก็ร้อนสินะไฟนะ่าจะเป็นไฟโทรสาก,ก็ได้ไฟราคาก็ได้เข้าไปเป็นเมื่อไหร่ทุกเมื่อน,นั้นเลยแต่ถ้าเห็นนะเออมันมีอยู่แต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้วแล้วสื้อมันก็จะดับไปเพราะว่า เป็นธรรมชาติของมันนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไม่มีเชื้อให้มันเราไม่เติมฟืนเติมเชื้อให้มันมันก็ดับไปแต่ถ้าเขาไปเป็นเมื่อไหร่เนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่าไปเติมเชื้อให้มันมันก็เลยลุกโผลงอยู่นั่นแหละโกรธข้ามปีข้ามข้ามเดือนก็เพราะว่าไปคอยเติมให้มันเพราะมีความสองคญมาหมายว่ากูกูกู อยู่นั่นแหละกูปวดกูโกรธนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ตัวกูมันตายนะก่อนที่จะสิ้นลมเนี่ยนะในการเจริญสติเนี่ยมันเห็นนะมันไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ภาวะนั้นเกิดขึ้นได้แต่ต่ใดที่ยังยังยังมีอวิชชาอยู่นะเป็นพื้นเนี่ยมันก็จะต้องเผลออยู่เรื่อยๆนะ จะเพลยอยูอ่เรื่อยๆเพลอยปรุงตัวกูขึ้นมาจนกว่าเราจะมีปัญญาเห็นนะความจริงนะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นว่าเป็นตัวกูของกูได้เลยทุกอย่างล้วนแล้วแต่ว่างจากตัวกูหรือว่างจากตัวตนทั้งนั้นถ้ามีวิชาถ้ามีวิชาอย่างนั้นได้เนี่ยนะจึงจะเข้าถึงภาวะตายก่อนตายอย่างแท้จริง แต่ถึงแม้ยังไม่ถึงนะก็ฝึกได้นะฝึกได้จากการที่มีสติเห็นไม่เข้าไปเป็นต่อไปก็ไม่เป็นแม้กระทั่งสิ่งที่มีสิ่งที่ได้มาได้ตำแหน่งเป็นเจ้านายเป็นผู้จัดการหรือว่าได้รับรางวัลนะเป็นนั่นเป็นนี่ได้เลื่อนขั้นนะเป็น ได้เป็นปรัดกระทรวงได้แต่งตั้งนะเป็นพระมีสมมศักดักนะเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จนะแต่ไม่เข้าไปเป็นสิ่งนั้นนะก็ทำให้จิตใจเป็นอิสระหลวงพ่อมเขียนท่านพูดอีกนะอีกอย่างหนึ่งว่าเนี่ยไม่เป็นอะไรกับอะไรไม่เป็นอะไรกับอะไรหมายความว่าได้อะไรมานะ หรือมีอะไรก็ตามก็ไม่เป็นสิ่งนั้นได้ตำแหน่งใดมาได้เจ้าคุณได้เป็นด็อกเตอร์ได้ด็อกเตอร์มานะก็ไม่เป็นไม่เป็นสิ่งนั้นก็คือไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าว่าฉันคือดอกเตอร์ฉันคือเจ้าคุณฉันคือทิบดีีฉันคือประหลัดกระทรวงฉันคือผู้จัดการอันนั้นเป็นแค่สมมุตินะ ได้อะไรมาก็ไม่เป็นสิ่งนั้นก็หรือว่าไม่ไปยึดมั่นถือมันว่านั่นคือเรานั่นคือของเราเกิดอะไรขึ้นกับกายกับใจนะไม่ว่าความปวดความเมื่อยหรือว่าความโกรธความหงุดหงิดก็หรือความฟุ้งซ่านก็ไม่เป็นสิ่งนั้นอะไรเกิดขึ้นกับกายและเกิดขึ้นกับใจก็ไม่เป็นสิ่งนั้นแค่เห็นเฉยๆฉยอันนี้แหละคือความหมายของคำว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนะซึ่งเรา อาจจะเคยได้เห็นผ่านตาไม่ว่าอะไรที่เป็นรูปธรรมหรืออะไรที่เป็นนามธรรมไม่ว่าเกิดขึ้นนอกตัวหรือในตัวก็ไม่ไปยึดมันว่าเรามันเป็นเรานะสมัยที่หลวงพ่อโตยังมีชีวิตยอยู่นะท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะสมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์เวลาจะไปไหนไปกิจนิมนเนี่ยถ้าเป็นกิจสำคัญก็ต้องมีพัยดยศ ติดไปด้วยมีครั้งท่านนิมนต์ให้ไปไปงานพิธนะีแถวฝั่งทนนั่งเรือต้องนั่งเรือจากวัดรักขังเนี่ยเข้าไปในคลองมากอกน้อยสมัยก,ก่อนการสัญจรต้องใช้ใช้เรือแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นคงเป็นช่วงน้ำลดแล้วก็ฤดูแรงด้วยเพราะว่าเรือเนี่ยไปไปติดนะไปติดคลองมันตื้นเรือก็ไปติดติดโคลน เด็กวัดก็ต้องลงไปเข็นเรือเข็นเท่าไรเท่าไหร่ก็ไม่ขยับหลวงพ่อโตก็เลยลงไปช่วยเข็นด้วยโอ้ยชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นกันใหญ่เลยตะโกนขึ้นมาว่าสมเด็จเข็นเรือโว้ยสมเด็จเข็นเรือโว้อหลวงพ่อโตท่านได้ยินทั่นก็เลยพูดขึ้นมากับชาวบ้านกลุ่มนะว่าฉันไม่ใช่สมเด็จนะฉันชื่อครรโตสมเด็จอยู่โน่นนะชื่ไปที่พัดยศ ท่านได้รับสมมาสัพเป็นสมเด็จนะแต่ว่าท่านไม่ไปเป็นสมเด็จท่านไม่ได้ยึดมั่นสื่อมา่ท่านเป็นสมเด็จท่านยังเป็นขัวโตเหมือนเดิมนะนี่คือว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรคือได้อะไรมาก็ไม่ไม่ยึดมั่นถือมาว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ได้รับสมมาสาพเป็นสมเด็จแต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นสําคัญมาว่าฉันเป็นสมเด็จอันนี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะสมเด็จเท่านั้นนะเราเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ให้รู้ว่าเป็นโดยสมมุติ จะไปยึดมั่ามันเป็นเราเป็นของเราถึงที่สุดแม้กระทั่งความเป็นความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยมันก็มันก็สมมุติเหมือนกันนะแต่ว่าใช้ให้มันเป็นก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าตต้องทิ้งมันไปใช้ให้มันเป็นหรือเู้ใหอ่คือเราใช้มันนะอย่าให้มันใช้เราคนส่วนใหญ่ปล่อยให้มันใช้เรา เช่นได้เป็นผู้จัดการได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นปลัดกระทรวงก็ยอมตนอยู่ในอำนาจของมันยอมทำชั่วนะเพื่อมันนะเพื่อตำแหน่งนี้จะได้อยู่ไปนานๆหรือว่าบางทีก็แม้แต่ทรัพสมบัติเช่นรถยนต์แทนที่เราจะใช้มันน้มันใช้เรา มีใครมาชนท้ายนิดหน่อยโอ้ยโกรธเลยนะไปลากคอมาตบมาต่อยเนะี่ยอย่างที่มีข่าวคลิปวิดีโอเนี่ยนะดารานะห่วงรถมากนะมีคนมามาชนท้ายรถนี่โกรธมากเนะี่ยไปลากคอคนนั้นมานะมาด่าแล้วก็ต่อยบอกว่าเสอผู้เสียคนไปเลย,เ,ลยเพราะคนถ่ายคลิปวิดีโอได้ไปไประจานทางเพจเฟซบุ๊ก รถไม่ใช่เป็นของเขานะเขาเป็นของรถไปแล้วเขาไม่ได้ขับเขาไม่ได้ขับรถนระถขับเขาเขาก็เลยเขายอมยอมทำผิดยอมทำสิ่งที่ไม่สมควรเพื่อรถเสร็จแล้วก็เลยเดือดร้อนเลยเนี่ยอันนะี้เราก็ว่าไม่ได้ใช้มันนะปล่อยให้มันใช้เรามันไม่ใช่ของเราเราเป็นของมันทันทีที่เรายึดมันเป็นของเรานะเราเป็นของมันทันที ไม่เป็นอะไรกับอะไรดีที่สุดนะไม่เป็นอะไรกับอะไรดีที่สุดฝึกได้นะฝึกได้นะด้วยการที่มันมีสติเห็นไม่เข้าไปเป็นเห็นไม่เข้าไปเป็นนะอันนี้เป็นเป็นเป็นเบื้องต้นนะมันเป็นขั้นตอนเบื้องต้นในการสลายตัวตนเพื่อจะเข้าไปสู่ภาวะที่ไม่เป็นอะไรกับอะไรถึงตอนนั้นเนี่ยนะก็เรียกว่าตายก่อนตายแล้วล่ะนะ เจอความตายก็มีแต่ความตายไม่มีผู้ตายจริงเนี่ยมีความทุกข์นะแต่ไม่มีผู้ทุกข์นะแต่เพราะหลงเนี่ยจึงไปปรุงตัวกูขึ้นมาเป็นผู้ทุกข์เนะี่ถ้าไม่เห็นความจริงตรงนี้เนี่ยก็ยังทุกข์อยู่ร่ำไปนะอย่างน้อยก็ให้เห็นซะแล้วก็พยายามพยายามฝึกเพื่อให้ไอ้ความเป็นผู้ทุกข์มันไม่มีมันมีแต่ความทุกข์เฉยเฉถึงเวลามีความป่วยเกิดขึ้นก็ ไม่มีเราป่วยถึงเวลาตายมีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตายนะอันนี้แหละนะควรจะเป็นจุดหมายของการปฏิบัติของเราเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบครับ